ทุกคนอย่าบอกใครนะ เราจะซ่อนที่ใต้โต๊ะ แล้วก็รอให้แฟนมาแล้วก็โผล่ขึ้นมาหลอกให้ตกใจเลย เงียบไว้เงียบไว้ <laughs> ลืมไป ไม่มีแฟน จะแกล้งแฟนก็ไม่มีแฟน ฮัลโหลหวัสดีทุกคน Atompakon มาแล้วจ้า นี่คือช่วงว่าตามโพไอจีกลับมาแล้วนะครับ เป็นซีรีส์ที่คนหลายคนชอบนะคะ ใน episode นี้เว้ยแก เราไม่ได้มาคนเดียว เรามากับแฟนเราแน่กัน โอ้ยก็คือแบบ บ้ากติกาของคลิปนี้ก็คือเราจะไปตั้งผลโหวตผลโพลใน Instagram ของเรานะคะ Atompakon แล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันออกแบบช่วยกันโหวตซึ่งกติกาพิเศษของคลิปนี้ก็คือเราจะให้คุณสามีของเราเข้ามาช่วยในการช่วยเลือกผลโหวตเพราะงั้นหน้าที่ของคนดูก็คือ เธอต้องเดาใจสามีของฉันให้ได้ เออว่าเขาจะเลือกอะไร เปิดตัวสามีของเราเกิดจังเลยที่รักมานี่เร็วมาเลยสวัสดีครับ ผมชื่อเดวิดครับไฮ โอ้โหคนที่รักเป็นยังไงบ้าง เสื้อใหม่เหรอ ดูดีนะ ไปทำปากมาเพิ่มใช่ปะเดี๋ยววันนี้มาช่วยเรา แล้วก็คนดูเลือกหน่อยนะ ว่าจะวาดผลโหวตอะไรยังไง เพราะงั้นชื่อคลิปนี้อาจจะเป็นวาดตามใจผัวนะคะนะไม่มีผัวที่เป็นตัวตนก็เป็นผัวตุ๊กตา เดวิดก็อยู่กับเรามานานแล้วไง ก็เลยจะแบบอ๋อให้เขามีบทบาทในช่องนี้บ้างอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวตัวเองก็ต้องยืนอย่าให้มันแย่งซีนฉันเข้าใจไหมเธอต้องเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้น อ่ะอยู่ตรงนี้ <laughs> หล่อเนี่ยเบาๆก็จะมีเดวิดยืนอยู่ข้างหลังนะคะ เอาล่ะคอนเซปต์ที่เราจะวาดกัน เราจะให้ทุกคนเลือกกันก่อนว่าจะวาดอะไรยังไงตั้งโจทย์กันก่อนเนาะ อันนี้เราวาดใน iPad แล้วก็แอปชื่อ Procreate นะครับ ใน อี พี ก่อนๆเราวาดคนวาดอะไรมาเยอะมากแล้ว วันนี้เราจะวาดเป็นสถาปัตย์นะ เป็นความคอนเซปต์สถาปัตย์นิดนึง ก็คือพวก building ต่างๆ อะไรอย่างนี้ ให้ทุกคนเลือกกันว่า หนึ่ง เรากับเดวิดเนี่ยควรที่จะ ทำธุรกิจหรือว่ามีบ้านร่วมกันยังไง ให้เลือกระหว่างเปิดร้านขายของกับบ้านในฝัน เออ โหวตค่ะ โอเค ระหว่างรอผลโหวตจากมวลมหาประชาชนว่าจะไปในทางไหน คือเราก็จะเปิดโอกาสให้เดวิดเลือกด้วย ถ้าผลโหวตไปในแนวทางที่น่าสนใจ เราก็จะตามผลโหวตแต่ถ้าเดวิดเลือกมาน่าสนใจ เราก็จะตามเดวิดนะคะ จุดนี้คนดูไม่มีข้อโต้แย้งเพราะนี่คือสามีของฉันฉันต้องให้เกียรติสามีของฉัน คุณเดวิดครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ ระหว่างการเปิดร้านด้วยกัน หรือการมีบ้านในฝันด้วยกันครับ ไม่ตอบนะครับ งั้นรอผลโหวตก็ได้ครับ และผลสำรวจบอกว่าปึงปึงเรากับเดวิดควรที่จะมีบ้านในฝัน ห้าสิบหก ต่อ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมล่ะ อยากให้เรามีความสุขกันใช่ไหม ตัวเองเขาอยากให้เรามีบ้านในฝันกัน นี่ก็จะเป็นเรือนหอของเรานะคะ ได้ได้ happy ไหม happy คุยกับตุ๊กตาเราแกเหงามากแค่ไหนคุยกับตุ๊กตา เรากะแล้วว่าเรามีบ้านในฝันเพราะงั้นทรงที่เราวาดมันเนี่ยก็น่าจะไหวอยู่ ทีนี้ข้าวของข้างในการที่จะมีบ้านเราก็ต้องมีสไตล์ก่อนใช่ไหมเราจะให้คุณผู้ชมเลือกสไตล์ง่ายๆละกัน ระหว่างแนว modern modern หรือแนวอบอุ่นน่ารักไม้ๆอะไรอย่างนี้ ไปโหวตค่ะ เพื่อความแฟร์นะ เพื่อความแฟร์เราจะให้เดวิดเลือก แต่ว่าเดวิดเนี่ยเขาเป็นอัมพาตนะขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ได้ สื่อสารอะไรกับเราไม่ได้ สื่อสารทางจิตเท่านั้น เราก็เลยจะทำฉลากขึ้นมาจำนวนหนึ่ง โดยที่ฉลากเนี่ยก็จะมีเขียนอยู่ choice ให้เลือก A กับ B เนาะตัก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 มาแล้วครับ เราก็จะใช้มือเขานี่นะ จับฉลากโดยที่เราจะไม่ดูเว้ย ถ้า Post-it ติดขึ้นมาอันไหนก็คือที่เดวิดเลือกละกันเนาะผู้ชมเลือกดีๆ อันนี้จะเป็นบ้านในฝันของเรา ถ้าธีมไม่ถูกใจเนี่ย สั่นคอให้เลยนะก็เอาล่ะ ปิดตาแล้วนะครับ เดวิดเลือกเลยครับ ได้เลยครับ ดูอะไรดีเนาะตัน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  ไม่โดนตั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 น มีอันหล่นมาอันนึงนี่อันนี้ก็ได้อะและคุณเดวิดก็เลือก modern ครับ modern modern ได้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 เอางี้ดีกว่า ถ้าพวกเธอเดาใจเดวิดได้ถูกต้องเราจะใช้อันนั้นมาวาดแต่ถ้าเดาไม่ถูกเราเลือกเองออกแบบเองโอเคนะมาดูผลโหวตกัน modern เหรอ แต่ฉันคิดว่าคนดูเราน่าจะเลือกอบอุ่นไหมหนึ่งสองและคนดูก็เลือก ไม่มีคนกดโหวตให้ฉันละผลงั้นรอก่อนอีกสักสิบนาทีแล้วกันหยุดก่อนแล้วกันเนาะ
A few moments later.
โอเค มาดูผลสรุปกันครับ และผลโพลจากผู้คน หนึ่งร้อย คนบอกว่า ไม่ใช่ร้อยหรอกกะเอา บอกว่า modern ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยตัวเอง คนดูเขาเดาใจถูกอะเนี่ย โอเค โจทย์คือ modern เนาะทำยังไงให้บ้านเป็น modern เนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะไปแวะดูหา ref ซะหน่อยหนึ่งแล้วก็ search modern house ใน Pinterest แล้วก็ดูความเป็นไปได้ โดยส่วนใหญ่บ้านที่เป็น modern เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงที่แบบมีความเหลี่ยม minimal minimal เนาะชึกชักชึกชักอะไรอย่างนี้ เรียบเรียบ plain สีต้องเป็นสีเทาๆ เข้มๆหน่อยนึง เอ๊ต้องยังไงดีนะอู้อันนี้น่ารักอะโอ้แต่มันอบอุ่นไปปะวะ เป็นแบบอย่างนี้เหรอ เป็นบ้านเดี่ยวเหรอเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเว้ย น่าสนใจน่าสนใจอู้อันนี้น่ารัก ที่สังเกตได้เลยเนี่ย บ้าน modern อ่ะจะมีความแบบ lighting ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย แบบไฟไฟอ่ะแกอุ้ยอันนี้อันนี้เก๋อยู่นะ แต่ว่าเอาเหลี่ยมๆแหละเดี๋ยวดูไม่ modern เราจะเอา shape แบบบ้านเดี่ยวแบบอะไรอย่างนี้คล้ายๆประมาณนี้เนาะเอาประมาณนี้เป็นที่ตั้งละกัน เราจะวาดรูปทรงตู้เย็นขึ้นมาก่อน เพราะความทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ก็จะมีความคล้ายๆแบบตู้เย็นเนาะแล้วก็จะตัดแบ่งปึ๊บปึ๊บแหมเป็นชั้นเป็นชั้นอะไรก็ว่าไป โอเค เดวิด เดวิด ดูนี่ ดูนี่ นี่คือรูปทรงของบ้านในฝันของเรา พอใจไหม ได้อยู่นะ เดวิดบอกว่าก็น่าสนใจอยู่ทีเดียวเชียว คิดว่าน่าจะไปต่อได้ เออ มันจะมีแค่โครงสร้างอย่างเดียวไม่ได้ต้องมี detail อื่นๆ ใช่ป่ะ เราจะ add some story เข้าไปหน่อย story ประมาณว่าบ้านในฝันอันนี้เนี่ย ควรที่จะเน้นตกแต่งด้วยอะไร เฮ้ย แน่นอนมันเป็น modern สไตล์มัน modern แต่ว่าเราจะตกแต่งมันด้วยอะไร ระหว่างหนึ่งต้นไม้ ฉันชอบต้นไม้ ฉันคิดว่าเดวิดน่าจะชอบต้นไม้ด้วย หรือว่าสอง gadget แบบเทคโนโลยีของไฮเทค ไปโหวตกันค่ะที่รักตามที่รักเลือกอีกแล้วนะที่รักจะเลือกอะไร ระหว่างต้นไม้กับเทคโนโลยี อันดับต่อไปจะเป็นการจับฉลาก by เดวิดอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วเธอใช้มือแตะใช่ไหมรอบนี้เราจะโยนเข้าไปหาเธอ ให้เธอแบบว่าอารมณ์แบบชิงโชคไงชิงโชคแบบวูบวูบวูบอย่างนี้เข้าใจไหมแล้วคุณพี่ก็เอามือตะปบนะหนึ่งสองสามรับ ไม่ติด เอาใหม่สองสามเดวิดรับ เดวิดเลือกมาได้ก็คือเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวเราดูผลโหวตจากผู้ชมทางบ้านกัน ผลสำรวจอยู่ในมือของเราแล้วครับคุณผู้ชม คนส่วนใหญ่เลือกตกแต่งด้วยต้นไม้และธรรมชาติ หกสิบหกส่วน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดวิดไงล่ะ นี่เขาเดาใจเธอไม่ถูกเดวิด แต่เขาเดาใจทำไม เขาเดาใจฉันดู เพราะว่าฉันชอบธรรมชาติ จุดนี้ฉันจะไม่เชื่อผัว ฉันเชื่อแฟนคลับเชื่อ เอฟ ซี เนอะเพราะว่าอะไร ตอบ เพราะว่าคุณผู้ชมเดาใจเดวิดไม่ถูกใช่ไหมเราก็มีสิทธิ์เลือกว่าเราจะเลือกอะไร งั้นเราก็จะเลือกธรรมชาติ เป็นสายธรรมชาติแหละฉันจุดนี้มาเพิ่มสเก็ตกันแก ซึ่งดีนะทำให้บ้านของเราดูน่ารักขึ้นไม่ว่าจะใส่ต้นไม้ตรงไหนก็ตาม แต่เราต้องระวังนิดนึงการ add ต้นไม้เข้าไปในผลงานของเราเนี่ยมันจะต้องไม่เกินไปอ่ะเพราะว่าธีมบ้านของเราคือ modern ใช่ป่ะถ้าเราใส่ต้นไม้เยอะเกินไปอ่ะมันก็จะกลายเป็น tropical <laughs> เป็น jungle ไปหน่อย เดี๋ยวเราก็จะพยายามใส่ต้นไม้ที่มันทรงดูเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วกันเนาะต้องเป็นต้นไม้ที่คัดเลือกมาแล้วประมาณหนึ่งด้วยนะว่าแบบว่าเฮ้ยมันควรจะงอกเงยประมาณนี้แหละไอ้สีเขียวนี่คือใบไม้นะครับผู้ชม เดี๋ยวเราจะพยายาม add ต้นไม้ตามบริเวณบ้านให้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะให้มันแบบว่าเป็นพื้นที่ที่มันแบบมีการจัดสรรปันส่วนไว้เรียบร้อยแล้วเพราะมันจะได้อยู่ในความ modern modern อยู่บ้าง ไม่ใช่แบบว่าเต็มบ้านไปหมดเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค อันนี้คือโครงสร้าง silhouette คร่าวๆ เดี๋ยวเราจะเริ่ม add detail ที่คิดว่าน่าจะช่วยให้เป็นตัวบ้านได้บ้างแล้วเนาะจะมีการแบ่งประตูประตูว่ามาจากที่ไหนที่ทางใด ๆ ก็ตาม Add some detail ใส่ detail ไปคร่าวๆ มีการปรับเปลี่ยนรูปทรงรูปร่างนิดนึง element ต่างๆ องค์ประกอบ ถ้าสังเกตด้านบนเราตั้งใจว่าให้เขาเป็นแบบมันมีความหน้าจั่วเบาๆ แต่มันเป็นจั่วแบบมันเป็นจั่วที่เป็นหลุมเข้าไปไม่ใช่จั่วแบบโผล่ออกมานะ เก๋ไหมเก๋เนาะแต่ก็ยังมีทรงของความ modern อยู่ เดี๋ยวจะฉันจะอธิบายสัดส่วนของบ้านในฝันของเราสองคนให้ฟังนะคะ ที่รักฟัง ส่วนห้องนอนเนี่ยนะคะ ห้องนอนเราก็จะอยู่แบบด้านบนของบ้านบริเวณนี้ บริเวณตรงนี้ เพราะว่าทำไมต้องการความ privacy เออ แล้วก็เป็นประตูกระจกมีระเบียงเล็กๆ พอให้ตื่นมาแบบ good morning เราสิงสาราสัตว์เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ใดๆ แต่ถ้าระเบียงเล็กไป เราก็มีระเบียงอันใหญ่ เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ ที่แบบว่ากว้างขึ้น อยากจะแบบตากผ้า หรืออยากจะแบบนั่งชมวิวทิวทัศน์ชมกาแฟอะไรอย่างนี้ก็คือมานั่งเล่นบริเวณตรงนี้ได้ บริเวณตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องทำงาน เพราะว่าเอาไว้รับแสงแล้วก็มีมีพื้นที่กว้างแล้วก็เงียบสงบนะคะส่วนที่เป็นห้องอย่างนี้ประตูเป็นประตูกระจกเพราะว่าอยากจะให้ modern นะครับแล้วก็คือขายบ้านตอนนี้ขายบ้านจะเป็นพื้นที่เอาไว้ทำกับข้าวเป็นห้องดินเนอร์เป็นห้องใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านจะเข้าตรงนี้แหละแกเรามีการ adapt ปรับเปลี่ยนต้นไม้อย่างที่บอกนิดหน่อยตอนแรกกะว่าเป็นต้นสนใช่ไหมแต่พอวาดไปวาดมาเนี่ยเอาต้นไม้ที่มันดูรูปทรงเป็นออร์แกนิกหน่อยมาขัดกับความเป็นเหลี่ยมๆต้นไม้ที่มันดูแบบเลื้อยๆนิดนึงนะแล้วก็มีด้านข้างด้านอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมแต่สิ่งที่เราขาดคือบริเวณนี้ เราอยากจะเพิ่มอะไรเข้าไปสักหน่อยแต่คิดไม่ออกก็เลยจะขอไอเดียจากเดวิดเดวิดคิดว่าตรงนี้ที่รักตรงนี้เราควรจะมีอะไรดีลองเสนอมาได้ไหมเอาสักสองไอเดียกระซิบกระซิบก็ได้อ่าฮะอ่าฮะเดวิดเสนอมาสองไอเดียก็คือให้ใส่เป็นสระน้ำเล็กๆหรือว่าสระปลาหรืออะไรก็ตามที่มันแบบว่าเป็นน้ำน้ำตรงนี้เนาะหรือสองเป็นพื้นที่ที่สำหรับทำกิจกรรมปาร์ตี้สังสรรค์อย่างเช่นบาร์บีคิว outdoor อะไรทำนองนี้นะคะลองดู vote ตามธรรมเนียมทำฉลากอ่ะเดวิดที่รักต้องเลือกละเลือกมาหนึ่ง choice อยากได้อันไหนทำการหมูสับอีกเช่นเคยนะคะทำการปัดออกจากโต๊ะดีกว่าถ้าอันไหนเหลืออันสุดท้ายคือเดวิดเลือกอันนั้นหนึ่งสองสาม โยก นี่คือใบที่เดวิดเหลือใบสุดท้ายค่ะนั่นก็คือบาร์บีคิวบาร์บีคิวบาร์บีคิวโอเคบาร์บีคิวเหรอก็ได้อยู่แต่เราผลโหวตจากทางบ้านก่อนในระหว่างนี้เราจะตัดเส้นของตัวบ้านเนี่ยรอแล้วกัน ฟ้ามืดเลย ฟ้ามืดเลยรอกันไปนานมากมาดูผลโหวตกันนะจ๊ะแล้วผลโหวตบอกว่าเลือกสระน้ำไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดวิดเลือกบาร์บีคิวไปนี่นั่นเท่ากับว่าพวกเธอเดาใจเดวิดไม่ถูกนะเนี่ยสิทธิ์ในการออกแบบตกเป็นของฉันค่ะ เพราะงั้นเราจะเลือกบาร์บีคิวก็ได้หรือเราจะเลือกสระน้ำก็ได้หรือฉันจะแหวกแนวไปเลยไม่ทำตามโจทย์ตรงนี้มันอาจจะเล็กไปสำหรับการใส่สระน้ำหรือเปล่านะถ้าสระน้ำแค่นี้เรียกว่าน้ำขังปะหรือถ้าบาร์บีคิวตรงนี้ตรงนี้มีตู้บาร์บีคิวมันจะแย่งซีนบ้านเราไปหน่อยอะถ้าเป็นก้อนหินล่ะมันก็ไม่ใช่เนาะน้ำพุมาแต่น้ำพุมันจะดูเป็นแบบละครละครไปหน่อยมีน้ำพุอยู่หน้าบ้านอะฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยการมีน้ำพุอยู่หน้าบ้านนี่ก็จะทำให้ดีงั้นเราใส่ใส่น้ำพุเล็กๆเข้าไปหน้าบ้านละกันน้ำพุกูจะ modern ยังไงล่ะทีนี้ทุกคน เปลี่ยนละไม่เอาข้างหน้ามันอยู่มันอยู่ตรงนี้ดีกว่าเหมือนกับเป็นสระปลาหางนกยูงอะสายเลี้ยงปลาเล็กๆตรงนี้ละกันเนาะที่มันมีใบบัวที่แบบตามบ้านคุณป้าบ้านบ้านคุณน้าจะมีบ้านเราก็มี <laughs> ทุกบ้านจะต้องมีวัตถุใส่น้ำแล้วก็มีปลาหางนกยูงแล้วก็มีต้นบัวแล้วก็เป็นชามให้หมามากินน้ำนะคะทรงนี้ประมาณนี้ โอเจ นี่คือบ้านในฝันของเรา บ้านที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเดวิด แต่มันยังเหลือการลงสีใช่ไหม บ้าน modern ส่วนใหญ่เขาจะเป็นโทน เขาก็จะคุมโทนคุมธีมเนาะ คุมว่าแบบเป็นโทนสีนี้ เป็นโทนสีดำ สีขาว สีเรียบๆอะไรอย่างนี้ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่สนุก มันไม่เก๋ โอเค เราจะยืนพื้นเรื่องความความสีเข้มๆ สี modern modern เทาๆ อะไรอย่างงี้ แต่มันต้องมีสีมาตัด ต้องมีสีธีมเว้ย เราจะให้เดวิดเลือกสีขึ้นมาหนึ่งสี โดยใช้อุปกรณ์ จี เอ็ม จี ของเรา อันนี้ก็คือเป็นสีไม้นะครับ เดวิดจะต้องทำก็คือทำการแจก จี เอ็ม ซี และสีไหนหล่นมาก็จะได้เป็นสีนั้นทาบ้านเด้อ และสีที่เราได้ก็คือ สีเหลือง ปกติบ้าน modern ก็จะเป็นสีดำๆใช่ไหมดันเดี๋ยวเราจะตัดเหลืองเข้าไป คิดว่าจะกลายเป็นแบบน่ารัก เดี๋ยวลอง test ดูซิ ลงสีแล้วนะครับ เราก็จะใช้อ่า brush soft แล้วกันในการเกลี่ยสีคร่าวๆดูไปก่อน สีเทาๆ เทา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 แล้วจะตัดด้วยสีเหลือง อืม โอเค อันนี้เราวางสีไกด์ไว้คร่าวๆ คิดว่าอารมณ์นี้ก็พอไหวอยู่ ชอบความที่สีเหลืองมันได้ได้แบบได้ฉาย เพราะว่าถึงแม้ว่าสีดำจะเยอะกว่าใช่ไหมแต่สีเหลืองก็อยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะ เอาล่ะ หลังจากนี้เราจะไปลงสีกัน หายหายไปไหนกันมาตั้งนาน เอาล่ะทุกคนนี่คือผลงานบ้านสีเหลืองของเรา เราเราทำการลงสีไปแล้วคร่าวๆ แต่ก็ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย คือเราไม่ค่อยได้ลงสีด้านแบบบ้านเรือนเลยเท่าไหร่เลย ก็เลยจะมีความแบบขุ่นๆนิดนึงนะฮะ ที่แล้วเป็นยังไงบ้างถูกใจไหมคะ ดีไหมคะ เป็นแบบว่าสไตล์ modern modern ที่ที่มีความอบอุ่นแล้วก็เข้มแข็งในคราวเดียวกัน อาจจะเพิ่ม detail ให้มันแบบเลิศหรูอลังการด้วยแสงสวิงสวับสักหน่อยหนึ่งละกันพิว โอ้โหเยอะไปพิว โอ้โห ญี่ปุ่นมากๆ เวทมนต์สดๆ เราได้บ้านหลังนี้แล้ว เราจะไปปลูกไว้ที่ไหนก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอาจจะมีภูเขาอยู่ด้านหลัง เพราะว่าเรารักธรรมชาติไงบ้านเราก็อยู่อยู่อยู่ท่ามกลางภูเขาต่างๆ หรืออาจจะไปอยู่ที่ไหนดีที่ริมทะเล นี่คือน้ำทะเล ก็ได้อยู่นะ หรือทำไมยังเก๋ไม่พอเอาไปอยู่บน ไปปลูกเรือนหอกันอยู่บนดวงจันทร์เลยใช่ไหมเออ นั่นก็เป็นเรื่องราวของอนาคตที่ ที่กูเริ่มบ้าละที่กูเริ่มเบอร์เจอร์ละเอาล่ะทุกคนนั่นก็เป็น challenge เล็กๆที่เราทำกันในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกันโหวตแล้วก็ใครที่โหวตไม่ทันก็ไม่เป็นไรกดติดตาม ไอ จี เราไว้ก่อน และถ้ามีโอกาสได้ทำคลิปแบบนี้ก็จะมานั่งเล่นกันอีกนะคะเราต่อไปกันนะครับขอบคุณแขกผู้ร่วมรายการของเราด้วยกับเดวิดครับผม เป็นคนที่แบบว่านิ่งมากนะฮะวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ see you later bye bye.